สวัสดีค่ะ วันนี้น้องณณามาช่วยยายเงี่ยมนะคะ จับปลาอยู่ที่นา ตอนนี้กำลังคัดแยกปลานะคะ เพื่อที่จะเอาไปล้าง โอ้ น้องณณาเก่งจังเลย ว้าว มีปลาอะไรเนี่ย มีปลาหมอ ปลาอะไรอีกนะ
อ่า จับได้แล้ว
Wow.
เก่งจังเลย
จับลงหอย
ระวังมันตื่นใส่เจ้าของลูก
ต้องหอย
น้ำปักเจ้าของเด้
จับต้องหอย จับต้องหอยเลย
ปลาเข็งไงลูกเขาเรียกปลาเข็ง
ต้องหอย
เดี๋ยวดูก่อนเราต้องดูก่อน
ต้องหอย นี่
อืม
อันนี้ปลาสกปลาคอใหญ่
ตรงนี้เลย นี้หอย
อันนั้นน่าตัก ตัก <laughs> ได้วะ
ได้เลย ไปได้
เฮียกินของเฮีย
ได้เล
เก่งมากเลย
ย
ก่อนนั้นนะ
ไม่ได้เลย
ตักอีกตักอีกไม่ต้องไปตักอันนั้นตักข้างในนี่ตักในกระมังน่ะ
โอ้คน
ตักอีก
ห่อนหัวเปียกเบิดโอ้ยเก่งจังเล
เออ ให้ก็
ย ไอ้อีกเออ
ให้เกี่ยวมากวนมาเล่นนี้สิ
ซอยง่าย ฝากติดตามน้องณณาด้วยนะคะ บ๊ายบาย